สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันอีกครั้งนะครับกับช่อง Hello ว่าปรื้นี่ นะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับช่องของเรา แต่วันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องของอะไรนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเดิมนะครับนั่นก็คือกำลังใจสร้างกันได้ โดยวันนี้นะครับเรื่องที่ผมนำมาเล่าเนี่ย ชื่อเรื่องนะครับมีชื่อว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ หลายคนเคยได้ยินคำนี้ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างสิอย่ามัวแต่เอาใจเราไปใส่ใจเขา นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับของคนเรานะครับที่มักจะนึกถึงตัวเองเป็นเสมอ หากจะนึกถึงคนอื่นก็ต้องตักตวงความสุขให้ตนเองเนี่ยเป็นที่พอใจก่อนจึงจะนึกถึงผู้อื่น หลายคนนะครับรู้สึกเจ็บปวดเสมอเมื่อคนอื่นเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการ นั่นเพราะอะไรเพราะเขาคิดแต่แง่ของตัวเองว่าทำไมคนนั้นถึงทำกับเขาอย่างนั้นนะทำไมไม่อย่างนี้นะทำไมเขาจึงเปลี่ยนไปทำไมเขาจึงไม่ทำเหมือนเมื่อก่อน หรือทำไมเขาไม่ทำเหมือนเดิมเหมือนที่เขาเคยทำมา เมื่อคุณมองแต่แง่ของตัวคุณเองคุณก็จะเห็นแต่ความเจ็บปวด ความไม่พึงพอใจในตัวเองและก็มักจะฟันธงตัวเองว่าตัวเองนั้นตกเป็นเหยื่อขณะที่มีแต่คนคอยทำร้าย หลายๆคนก็รู้สึกสงสารตัวเองจับใจขณะที่มีคนอื่นที่ทนทุกข์ทรมานมากกว่าคุณไม่รู้จักกี่เท่า สิ่งที่จะทำให้คนเราสามารถเข้าอกเข้าใจกันก็คือการเอาใจเขาเนี่ย มาใส่ใจเรา ถ้าคุณอยากให้ใครดีกับคุณ คุณก็ต้องดีกับเขาก่อน และแม้ว่าเขาจะไม่ดีกับคุณเลยคุณก็ต้องพยายามคิดในแง่มุมของเขาด้วย ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นต้นว่าเขาอาจจะเป็นคนดิบๆแต่จริงใจจึงเอ่ยคำขอบคุณใครไม่ค่อยจะเป็นเขาอาจลืมไปว่านัดกับคุณเพราะเขามัวแต่ยุ่งเรื่องงานจริงๆเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณอย่างรุนแรงขนาดนั้นถ้าไม่เป็นเพราะว่าเขาเมาไม้ขาดสติหากคุณรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่เพียงแต่คุณจะโกรธน้อยลงแจ่มใสมากขึ้นคุณยังรู้จักการให้อภัยซึ่งถือว่าเป็นความเสียสละอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียว นอกจากนี้คนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรายังเป็นคนที่มองอะไรอย่างมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น เขาจะไม่มองเพียงสิ่งที่ตาเห็นแต่จะมองลึกลงไปในหัวใจของคนอื่น เรียนรู้ที่จะทำตามความเข้าใจ เรียนรู้ที่จะทำตามความต้องการของคนเพราะบางคนไม่ได้แสดงออกมาตามความรู้สึกที่แท้จริง การกระทำของเขาจึงขัดต่อความรู้สึกในส่วนลึก ดังนั้นถ้าคุณมองให้ชัดเจนขึ้นคุณจะพบว่าไม่มีใครจงใจจะทำร้ายคุณเลย ที่เขาทำไปต่างมีเหตุผลที่มาที่ไปด้วยกันทั้งสิ้น บางครั้งสิ่งที่เขาทำก็อาจจะเป็นเพียงความไม่ตั้งใจที่เขาเองก็รู้สึกผิดด้วยเช่นกันเมื่อคุณเอาใจเขามาใส่ใจเรากับทุกคนคนอื่นๆก็จะทำเช่นนั้นกับคุณบ้างเพราะคงมีคนไม่มากที่พยายามจะกระชับความสัมพันธ์ด้วยความนุ่มนวลอ่อนโยนเช่นกันและคุณทำให้เขาอยากคงความรู้สึกดีๆเช่นนี้ตลอดไป เขาจึงแสดงออกด้วยความรู้สึกดีๆเช่นกันสำหรับเรื่องนี้นะครับการเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถามว่าปัจจุบันเนี่ยที่เรามีปัญหากัน ไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจกันนะครับเราทุกคนต่างรู้ต่างเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ถามว่าทำไมจึงมีปัญหาเพราะ เราไม่เคยเอาใจเขามาใส่ใจเรามัวแต่เอาใจเราเนี่ยไปใส่ใจเขาจนสุดท้ายนะครับทำให้เกิดช่องว่างบางๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคน แต่ทุกปัญหา มันแก้ได้ด้วยการเปิดใจรับฟัง นะครับเมื่อคุณเปิดใจรับฟังเขาปุ๊บคุณจะเข้าใจเลยว่าอ๋อเขาคิดแบบนี้กับเรานะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจความเป็นเขามากขึ้นและเมื่อเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ความสัมพันธ์เราก็จะมีการกระชับที่ดีขึ้นนั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบด้วยกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่ามัวแต่เอาใจเราไปใส่ใจเขานะครับขอบคุณครับผม